ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเกนจูโร่ซึ่งวันนี้เราก็มีอนิเมะมาสปอย อนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่าเคนกะบังโจโอโตเมะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็เชิญรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ณโรงเรียนชิชิคุก็ได้มีเด็กใหม่เข้ามาเรียน แต่ที่จริงแล้วเขาไม่ใช่เด็กใหม่ เพราะก่อนหน้านี้เขาได้เกิดอุบัติเหตุกับคนในโรงเรียนนี้ ซึ่งคู่กรณีของเขานั้นก็หน้าตาคล้ายกันมาก พวกเขาก็ได้พูดขู่นางเอกว่าค่าใช้จ่ายในการรักษานั้นแพงมาก แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือ นางเอกจะต้องไปเรียนโรงเรียนชิชิคุแทน ซึ่งไอโรงเรียนนี้มันก็เป็นโรงเรียนชายล้วน อีกทั้งยังมีเรื่องต่อยตีกันทุกวัน โดยตัวจริงเนี่ยจะไปเรียนที่โรงเรียนหญิงแทน ที่จริงพวกเขาทั้งสองคนก็คือมาเฟีย คนที่หน้าตาคล้ายนางเอกนั้นก็คือลูกของมาเฟีย ซึ่งพ่อของเขานั้นก็ต้องการให้เขานั้นยึดโรงเรียนนี้ให้ได้ และก็ได้บอกกับนางเอกว่าเราเหมือนพี่น้องฝาแฝดกันเลยนะ ด้วยความที่นางเอกนั้นไม่มีครอบครัว เธอก็ได้ตอบตกลงที่จะช่วย ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน เธอได้ยินเสียงแปลกๆ เธอก็ได้เดินไปที่โรงยิม และเธอก็ได้พบว่าข้างในนั้นมีตัวประกอบที่กำลังซัดกันอย่างเมามัน นางเอกก็ได้ถามกับตัวประกอบว่าทำไมพวกเขาถึงต่อยกันล่ะ แถมพวกเขายังต่อยกันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ตัวประกอบก็ได้บอกว่าการต่อสู้เพื่อหาผู้นำยังไงล่ะ ซึ่งระหว่างคุยกันก็มีโคตรของโคตรตัวประกอบที่กำลังจะโจมตีเขา และคนที่มาช่วยเอาไว้ก็คือโตโตมารุมิโนวะ มิโนวะก็คือคนที่คุมปีหนึ่ง จากนั้นพวกเขาก็ได้พูดคุยกันแนะนำตัว และชื่อของนางเอกก็คือฮินาโกะ โตโตมารุก็ได้ถามชื่อฮินาโกะเธอก็ได้บอกว่าเธอชื่อฮิคารุ หลังจากที่เขาได้ยินชื่อเขาก็ได้บอกว่านายเนี่ยนะฮิคารุ เขาก็ได้บอกให้ฮินาโกะนั้นมาสู้กัน โตโตมารุก็ได้โจมตีฮินาโกะอย่างต่อเนื่อง ฮินาโกะที่เลี่ยงไม่ได้ก็เลยตั้งการ์ดโตโตมารุก็โดนไป step เดียว เขาถึงกับน็อกกันเลยทีเดียว วันต่อมาโตโตมารุก็ได้บอกกับฮินาโกะว่านายคือคนที่น็อกฉันได้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเด็กปีหนึ่งทุกคนอยู่ภายใต้การควบคุมของนาย โตโตมารุก็ได้บอกว่าเราเป็นคู่หูกัน ฮินาโกะก็ได้พูดขอบคุณมิโนวะแถมยังจับมือ มิโนวะนี่ก็เขินนะครับ ต่อมาในระหว่างที่ฮินาโกะนั้นกำลังเปิดล็อกเกอร์ ก็ได้มีคนเข้ามาจับร่างกายของเธอ และได้ถามว่านายน่ะคือฮิคารุจริงๆหรอ และภาพก็ได้ตัดมาที่วันต่อมา ในขณะที่เธอกำลังจะไปโรงเรียน เธอก็ได้พบกับแก๊งนักเลงที่กำลังรีดไถเงินเด็ก ฮินาโกะเธอก็ได้เข้าไปช่วยเอาไว้ และให้เด็กหนีไปก่อน ซึ่งไอ้พวกนักเลงนี่ก็ไม่พอใจแล้วก็ตั้งการ์ดพร้อมจะสู้นะครับ หัวหน้าของพวกแก๊งนักเลงก็ได้วิ่งเข้าไป เพื่อที่จะชกฮินาโกะ แต่ก็ได้มีคนเข้ามาช่วยเอาไว้ และเขาก็ได้เดินจากไปพร้อมกับบอกว่าพวกมันแค่มาขวางทางฉันเท่านั้น ซึ่งจริง ๆ แล้วหมอนี่ก็คือคอนปารุที่เป็นผู้นำปีหนึ่งเช่นกัน ผู้นำปีหนึ่งจะมีทั้งหมด สาม คน คนที่หนึ่งโตโตมารุมิโนวะ ส่วนคนที่สองก็คือฮินาโกะที่ปลอมชื่อเป็นฮิคารุนาคายามะ และคนที่ สาม ก็คือคอนปารุ ซึ่งเขานั้นไม่เคยแพ้ใครถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ครั้งเลยทีเดียว ส่วนคนที่อยู่ฝั่งซ้ายข้างบนก็คือปี สอง ซึ่งจะมี สอง คนแต่อีกคนนั้นไม่ได้เขียนเอาไว้ มิราโกะยูตะและคิระรินทาโร่ คิระรินทาโร่ก็คือคนนี้นั่นเอง ต่อมาก็คือเขาคนนี้เขาเป็นผู้นำของชั้นปี สาม เขาเป็นชายผู้แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียน โอนิงาชิมะโฮโอ และยังเป็นพี่ชายของนาคายามะด้วย คอนปารุก็มีทั้งน้องชายและน้องสาวตั้งหลายคน ซึ่งโตโตมารุก็ไม่มีอะไรจะแนะนำเป็นพิเศษสำหรับคอนปารุที่เขาจะบอกก็คือยังไงฮินาโกะก็ต้องสู้กับคอนปารุฮินาโกะเธอเองเนี่ยก็ไปท้าสู้คอนปารุตั้งหลายรอบแต่ก็โดนปฏิเสธทุกรอบ แต่ในระหว่างนั้นเธอก็ได้เจอจดหมายท้าสู้จากคอนปารุ คอนปารุก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับหน้าตาที่แค้นเป็นอย่างมาก ซึ่งเขาก็ได้เข้าใจผิดว่าฮินาโกะนั้นเป็นคนส่ง ซึ่งในข้อความของคอนปารุเนี่ยก็คือเขาจับน้องชายของคอนปารุไป ซึ่งไอ้พวกนี้ก็ได้ปรากฏตัว และก็ได้บอกว่าพวกเราจับเด็กคนนี้ไว้แล้ว จริง ๆ แล้วพวกนี้ก็คือคนที่วางแผนให้พวกเขานั้นสู้กันเอง คอนปารุนี่ก็ติดกับเต็มๆ ก่อนที่พวกเขาจะสู้กัน พวกเขาก็ได้วางแผน โตโตมารุจะไปช่วยเด็กที่ถูกจับเอาไว้ ในขณะที่ฮินาโกะนั้นกำลังสู้ คอนปารุก็ได้วิ่งเข้ามา เพื่อที่จะจับทุ่ม แต่ก็โดนฮินาโกะนั้นซัดเอาซัดเอา สุดท้ายก็เป็นคอนปารุนั่นเองที่เป็นฝ่ายแพ้ ทางด้านของโตโตมารุนั้นก็จัดการพวกนักเลงเป็นที่เรียบร้อย คอนปารุก็ได้เข้าไปกอดกับน้องชาย น้องชายของเขาก็ได้เล่าให้คอนปารุฟังว่าคนที่ช่วยเขาไว้เมื่อเช้าก็คือฮินาโกะนั่นเอง คอนปารุก็ได้ขอโทษที่เข้าใจผิด และก็ได้ขอบคุณที่ช่วยน้องชายของเขาเอาไว้ และก็ได้พูดอีกว่าตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนายคือผู้นำของชั้นปีหนึ่ง ทั้งสองคนก็ได้จับมือกัน และพวกเขาก็ได้เป็นคนของแก๊งเดียวกัน วันเวลาผ่านไปพวกเขาก็ใกล้ถึงสอบ midterm ทั้งสามคนก็ได้มาติวที่บ้านของฮิคารุตัวจริง คอนปารุนั้นก็ดูเหมือนสมองจะไม่แล่น ส่วนทางด้านของโตโตมารุนั้นสบายๆ เพราะเขานั้นค่อนข้างเรียนเก่ง แต่เพื่อนๆของเขานั้นก็ได้ถามเกี่ยวกับรูปภาพที่อยู่บนผนัง ด้วยความที่มันไม่ใช่บ้านของเธอ เธอก็ได้ตอบว่าเป็นของพี่ชาย แต่นั่นก็ยิ่งทำให้ทั้งสองคนนั้นอึ้ง เพราะคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนมีรสนิยมแบบนี้ แต่เธอก็ได้พูดแก้ใหม่ว่าเป็นของน้องสาวฮิคารุตัวจริงก็ได้ปรากฏตัวพร้อมกับแต่งหญิง และดูเหมือนเธอจะไม่ชอบที่มีผู้ชายสองคนมารอบล้อมฮินาโกะก็จะเป็นพี่เวทนั่นเองที่ต้องลากฮิคารุตัวจริงไปไว้ในห้อง จากนั้นโตโตมารุก็ได้บอกว่าว่าก็ว่านะแต่นายนะดูไม่เหมือนผู้ชายเลย เดี๋ยวฉันจะสอนวิธีการเป็นนักเลงให้เอง ซึ่งเขานั้นก็ได้สอนท่าของนักเลงต่างๆให้ฮินาโกะ หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มติวหนังสือกันต่อ คอนปารุเขาเองก็สมองไม่แล่นอีกแล้วฮินาโกะก็ได้บอกว่าผมเดาว่านายคงอยากจะชกใครสักคนสินะ หลังจากพูดเสร็จคอนปารุก็กระโจนเข้าไปหาฮินาโกะ เขาก็ได้พูดว่านี่จะเป็นวิธีการที่ฉันจะจัดการนายยังไงล่ะ ฮินาโกะเธอก็หน้าแดง คอนปารุก็ได้พูดว่านี่นายหน้าแดงเหรอ ฮินาโกะก็ได้ยื่นมือไปให้โตโตมารุนั้นช่วย โตโตมารุก็ได้กระโดดเข้าไปช่วย เขาได้ช่วยนอนทับอีกหนึ่งคน จากนั้นพี่แว่นก็ได้เดินเข้ามาเจอ ซึ่งเขาก็เป็นคนที่รู้นะครับว่า เธอเป็นผู้หญิงที่แกล้งเป็นผู้ชาย และเขาก็ได้ตะโกนว่าจะทำบ้าอะไรกันนะไอ้พวกเด็กเวง และภาพก็ได้ตัดไปตอนเย็นตอนที่พวกเขานั้นกำลังจะกลับฮินาโกะก็ได้ขอบคุณทั้งสอง และได้พูดว่าวันนี้สนุกมาก ต่อมาก็ได้มีคนมาที่โรงเรียนชิชิคุ ซึ่งตัวเขาก็เป็นไอดอลที่มีแฟนคลับมากมายมาติดตามฮินาโกะก็คิดย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ เขาก็คือคนที่อยู่ในโปสเตอร์นั่นเอง เขาก็ได้เดินเข้ามาแนะนำตัวกับฮินาโกะ ชื่อของเขาก็คือมิราโกะยูตะอยู่ปีสองมิราโกะยูตะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้นำของปี สอง ซึ่งเขาก็ได้พูดกับฮินาโกะว่าเธอนี่ตรงสเปคฉันมากเลยฮินาโกะก็พยายามบอกว่าเธอนั้นเป็นผู้ชาย ยูตะเขาเองก็ยังไม่หายสงสัย และเขายังพูดอีกว่าเขาจะจับตาดูฮินาโกะตลอดเวลา โตโตมารุและคอนปารุก็ได้บอกว่าพอได้แล้ว ถึงเห็นแบบนี้เขาก็เป็นผู้นำของปีหนึ่ง จากนั้นเขาก็ได้พูดว่าเฮ้อมันช่างบ้าบอซะจริง และเขาก็ได้เดินจากไป ยูตะก็ได้ไปถามลินทาโร่เกี่ยวกับฮิคารุ ลินทาโร่ก็เหมือนจะหงุดหงิด และก็ได้บอกว่าห้ามเข้าไปยุ่งกับฮิคารุเด็ดขาด ตัดภาพมาที่ทางด้านของตัวประกอบ พวกเขาก็ได้พูดกันเสียงเดียวว่าสงครามกำลังจะมา ทางด้านของฮินาโกะนั้นก็ได้มานอนคิดว่าทั้งยูตะและลินทาโร่ต่างก็สงสัยเธอว่าเป็นผู้หญิง สักพักเธอก็เผลอหลับไป ยูตะก็ได้เข้ามาใกล้ฮินาโกะและดูเหมือนกำลังคิดว่าสำหรับฉันเธอเป็นผู้หญิงจริงๆฮินาโกะก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาและก็ได้พบว่ายูตะนั้นอยู่ต่อหน้าเธอเธอก็ได้ใช้หมัดขวาต่อยไปที่ยูตะแต่ยูตะก็รับไว้ได้ยูตะก็ได้พูดว่าเพื่อนเธอคงไม่มาช่วยเธอสินะฮินาโกะก็ได้พูดว่าถ้าคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงแล้วก็ลองมาสู้กันดูไหมล่ะยูตะเขาก็ได้ปฏิเสธที่จะสู้กันจากการที่พวกเขาคุยกันทำให้เรารู้ว่ายูตะนั้นมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเขาและชายผู้เก่งที่สุดในโรงเรียนก็ได้ปรากฏตัวเขาได้ขึ้นคุมโรงเรียนนี้เป็นเวลาหกเดือนเก้าวันทางด้านของฮินาโกะเธอก็ได้พาเพื่อนๆมาถามกับรินทาโร่เกี่ยวกับเรื่องของยูตะรินทาโร่ก็ได้บอกว่ารู้ไปแล้วพวกนายจะทำอะไรได้คำตอบของฮินาโกะก็คือเธออยากช่วยยูตะสุดท้ายรินทาโร่ก็ต้องยอมเล่าให้ฟังเพราะรินทาโร่นั้นก็รู้สึกเหมือนฮินาโกะนั้นจะเป็นน้องสาวของเขาเรื่องของยูตะก็คือก่อนที่เขาจะเป็นผู้นำชั้นปีสองตัวเขาก็ได้โดนคนอื่นรุมกระทืบแต่เพื่อนของเขานั้นกลับไม่มีใครมาช่วยสักคน จึงทำให้เขานั้นจะต้องลุยเดี่ยวจนชนะมาได้และก็ได้ตำแหน่งผู้นำของชั้นปีสองซึ่งเร็วๆนี้จะมีงานดนตรีเกิดขึ้นด้วยความที่เขาเป็นทั้งไอดอลและก็นักเลงพวกนักเลงต่างก็ต้องการขัดขวางเขาพวกเขาทั้งสามคนก็ได้วางแผนที่จะช่วยและงานดนตรีก็ได้เริ่มขึ้นยังไม่ทันได้ร้องสักเพลงก็มีพวกนักเลงขึ้นมาบนเวทีนักเลงพวกนี้มาเพื่อขัดขวางยูตะเพื่อไม่ให้เขานั้นร้องเพลงตอนนี้ก็กำลังไลฟ์สดถ้าหากเขาตอบโต้ไปเขาก็จะเสียชื่อเสียงในการเป็นไอดอลจากนั้นพวกฮินาโกะก็ได้ขึ้นมาบนเวทีเพื่อขัดขวางพวกนักเลงเอาไว้พร้อมกับพูดว่าพวกผมจะไม่ให้คุณนั้นอยู่คนเดียวพวกเขาทั้งสามก็ได้เข้าไปสู้กับพวกนักเลงพวกเขาจัดการนักเลงแบบง่ายดายเหมือนเอาไบก้อนฉีดฆ่าแมลงสาบพวกนักเลงที่แพ้ก็วิ่งหนีกันออกไปแต่ครั้งนี้ก็ได้มีชายไร้หน้าเดินออกมาก็ดูเหมือนว่าคนคนนี้นั้นจะเป็นคนคอยควบคุมเวลาแห่งการร้องเพลงก็ได้เริ่มขึ้นยูตะก็ได้อุ้มฮินาโกะแถมยังบอกว่าฮินาโกะนั้นตัวเบาเหมือนผู้หญิงทางด้านของฮิคารุตัวจริงนั้นก็ค่อนข้างอิจฉาเพราะเขาค่อนข้างชอบยูตะวันต่อมาโฮโอก็ได้เข้ามาคุยกับรินทาโร่และก็ได้ขอบคุณรินทาโร่ที่คอยดูโรงเรียนแทนเขาในระหว่างที่เขานั้นไม่อยู่ทางด้านของฮินาโกะนั้นทั้งสองคนต่างก็ชวนฮินาโกะไปที่ต่างๆแต่ฮินาโกะก็ต้องขอโทษกับทุกคนเพราะว่าวันนี้เธอมีธุระรินทาโร่ที่กำลังมองฮินาโกะจากดาดฟ้าก็ได้ถามกับโฮโอนั่นน้องชายรุ่นพี่จริงๆเหรอครับคำตอบของโฮโอก็คือหมายความว่าไงตัดภาพมาที่ทางด้านของฮินาโกะธุระของเธอก็คือเธอนัดพบกับครูประจำชั้นที่โรงเรียนเก่าครูก็ได้พูดเรื่องพี่ชายของฮินาโกะสมัยที่เขานั้นยังเด็กคำตอบของฮินาโกะก็คือเธอจำหน้าพี่ชายของตัวเองไม่ได้ฮินาโกะค่อนข้างชอบพี่ชายเพราะพี่ชายของเธอนั้นจะคอยปกป้องเธอตลอดเวลาวันต่อมาเธอก็ตัดสินใจที่จะไปสู้กับรินทาโร่รินทาโร่ได้มองไปที่ฮินาโกะและได้บอกว่าเธอน่ะไม่ใช่ฮิคารุฮินาโกะก็ได้พยายามที่จะบอกว่าเขานั้นคือฮิคารุรินทาโร่ก็ปฏิเสธพร้อมกับเดินผ่านไปในระหว่างที่เดินผ่านรินทาโร่ก็ยังพูดอีกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นพี่จะคอยปกป้องเราเองฮินาโกะที่ได้ยินก็เข่าทรุดกันเลยทีเดียวเพราะรินทาโร่ก็คือพี่ชายของฮินาโกะเข่าทรุดท่ามกลางของเพื่อนทั้งสองคนยูตะที่รู้ว่ารินทาโร่นั้นไม่ยอมสู้ด้วยเพราะเรื่องในอดีตเขาก็ได้นัดรินทาโร่ให้ออกมาเพื่อต่อสู้กับเขาแบบหนึ่งต่อหนึ่งพวกเขาทั้งสองคนก็ต่อสู้กันแบบจัดเต็มแต่ผลสุดท้ายก็คือพวกเขานั้นเสมอกันเรื่องราวในอดีตของรินทาโร่ก็คือน้องสาวของเขานั้นได้หายตัวไป เพราะตัวเขาเองเนี่ยคิดว่าฮินาโกะนั้นเป็นน้องสาวของเขา จึงไม่คิดที่จะสู้ด้วย หลังจากที่เขาต่อสู้กับยูตะเขาก็ไม่คิดที่จะจมอยู่ในอดีต ตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะต่อสู้แล้ว ทางด้านของฮินาโกะที่กำลังคิดมากอยู่ ในระหว่างนั้นโฮโอก็ได้เข้ามาทักทายเขาฮินาโกะเธอก็ได้เรียกโฮโอว่าพี่ครับ ซึ่งฮิคารุตัวจริงนั้นจะไม่มีทางเรียกว่าพี่ครับอย่างแน่นอน โฮโอนั้นก็รู้สึกดีใจ โฮโอเขาก็รู้สึกว่าฮินาโกะนั้นมีเรื่องที่ไม่สบายใจ เพราะฮินาโกะไม่มีความมั่นใจในอะไรหลายๆอย่าง เธอก็ได้เล่าให้โฮโอฟัง จากการที่ฮินาโกะนั้นคุยกับโฮโอ เธอก็มีความมั่นใจเป็นอย่างมาก คำพูดที่ผมชอบที่สุดของโฮโอก็คือ ถ้าหากนายมีปัญหาอะไรเลยก็มาบอกฉันได้ตลอดนะ ในขณะนี้ทั้งสองคนก็พร้อมที่จะสู้กันแล้ว พวกเขาทั้งสองก็ได้ขึ้นมาเจอกันบนดาดฟ้า โดยการต่อสู้จะมีเพื่อนของฮินาโกะนั้นยืนดูจากข้างหลัง เปิดมาพวกเขาก็แลกหมัดกัน ฮินาโกะเธอก็ได้เสียเปรียบ แต่หลังจากนั้นเธอก็ได้ตอบโต้คืน จากการบาดเจ็บลินทาโร่ก็ได้ขอยอมแพ้จึงเป็นฮินาโกะที่เป็นฝ่ายชนะ ลินทาโร่ก็ได้เดินจากไปพร้อมกระซิบว่าเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว มีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือ จากนี้คงไม่ต้องเป็นห่วงแล้วสินะ วันต่อมาก็ได้มีข่าวแพร่ไปทั่วโลกโซเชียล ซึ่งข่าวก็คือมีคนแปะใบประกาศทั่วโรงเรียนว่าฮินาโกะที่ใช้ชื่อฮิคารุนั้นไม่ใช่ผู้ชายแต่เป็นผู้หญิง ซึ่งตอนนี้ฮินาโกะได้รวบรวมเหล่าคนเก่งไว้แล้ว เพื่อนๆของฮินาโกะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าฮินาโกะนั้นเป็นผู้หญิง ก็จะมีรุ่นพี่ปีสองที่คิดว่าฮินาโกะนั้นเป็นผู้หญิงทั้งสองคน แต่มันก็แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนต่างก็คิดวิธีหยุดข่าวลือ ส่วนพวกนักเลงในห้องฮินาโกะนั้นก็อยากให้ฮินาโกะนั้นพิสูจน์ว่าตัวเขานั้นเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง ด้วยการถอดเสื้อท่อนบน กลับไปก่อนหน้านี้ในระหว่างที่พวกเขานั้นคุยกันโฮโอก็ได้แอบฟัง ทางด้านของพวกนักเลงที่อยู่ต่างโรงเรียน จากการมีข่าวลือพวกเขาก็พร้อมที่จะบุกโรงเรียนชิชิคุ ซึ่งหมอนี่ก็คือผู้นำของพวกแก๊งนักเลง พวกแก๊งนักเลงที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกัน ต่างก็มาชมว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายกันแน่ แต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีไอพี่แว่นนักเลงต่างโรงเรียนได้บุกมาโรงเรียนนี้ ซึ่งไอพี่แว่นก็ทำตัวห้าวๆโหดๆแต่ในเวลานั้นเองทุกคนต่างก็มาปกป้องฮินาโกะไว้ แน่นอนเลยครับว่าทุกคนนั้นต่างก็หอบขึ้นคอกันเลยทีเดียว ในระหว่างนั้นเองโฮโอก็ได้ปรากฏตัว เขาก็ได้บอกฮินาโกะว่าถ้านายชนะนายก็จะได้อยู่กับเพื่อนๆพร้อมหน้าพร้อมตากันยังไงล่ะ หลังจากที่ได้ยินเธอก็ไม่รอช้า เธอก็ได้เดินเข้าไปพร้อมกับจัดการนักเลงทุกคน และภาพก็ได้ตัดไปฮิคารุตัวปลอมก็ได้เปลี่ยนตัวกับฮิคารุตัวจริง ตัวจริงก็ได้ถอดเสื้อโชว์ให้เขาเห็นว่าเขานั้นเป็นผู้ชาย ต่อมาโฮโอก็ได้เล่าให้ฮินาโกะฟังว่าเขากับไอพีแว่นแน่เคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน แต่พวกเขาได้มีปัญหากัน ซึ่งไอพีแว่นเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะย้ายโรงเรียนเพื่อมาแก้แค้น หลังจากที่เรื่องจบลงต่างคนต่างก็ทำหน้าที่เหมือนเดิม ฮินาโกะก็คงใช้ชีวิตในโรงเรียนแห่งนี้ ส่วนโฮโอนั้นก็ไปหาที่ยืนแอบฟังทั้งเรื่อง และเรื่องนี้ก็ได้จบลง โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ และก็สุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ